ที่รักเดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้ะ ไว้เจอกันนะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
คิดว่าฉันโง่เหรอ หลอกฉันไม่ได้หรอก
บอสคะทำไมบอสมาช้าจังเลยอะคะแป้งนี่รอจนตัวแป้งดำไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ รีบขึ้นมาบนรถก่อนสิจ๊ะ
ก็ได้ค่ะ บอสคะเหมือนมีอะไรมาแทงก้นหนูก็ไม่รู้อะค่ะ
ไหนขอดูหน่อยสิ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นะ
แต่หนูเจ็บจริงๆนะคะบอส
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ หนูคิดไปเองหรือเปล่า ไปรีบขึ้นรถเร็ว
บอสคะเราไปกินข้าวเองอะค่ะหนูขอตัวก่อนนะคะ บอสคะเมียบอสมา
สวยแล้ว ไหนบอกว่าไม่เข้าออฟฟิศไงวะ
เอ้า เลขาแป้งนี่คุณมาทำอะไรแถวนี้ แล้ว ก้นคุณไปโดนอะไรมา
พอดีว่าแป้งเดินสะดุดลงแล้วก้นมันไปกระแทกพื้นนะคะ สภาพมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ใช่ใช่ ผมก็เห็น
เป็นอย่างนี้นี่เอง งั้นไปเอายาที่ออฟฟิศกันไหม ไป
ได้เหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
แป้งยังเจ็บก้นอยู่อีกเหรอ
ยังเจ็บอยู่เลยอะค่ะแป้งนี่นั่งเก้าอี้แข็งๆไม่ได้เลย โอ้ย
งั้น ช่วงนี้แป้งก็นั่งทำงานที่โซฟาไปก่อนนะจะได้ไม่เจ็บก้นมาก
ขอบคุณมากเลยนะคะ โอ๊ย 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 โอ๊ย
นี่ เป็นอะไรมากไหมหนู
หนูเจ็บมากเลยอะค่ะบอส
เออ
โอ๊ย
เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะว่าเจ็บตรงไหนบ้าง
เจ็บตรงเนี้ยค่ะบอสแล้วก็เจ็บตรงนี้ ตรงนี้ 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 เจ็บไปหมดเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็หายนะโอ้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 
โอ้
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
เจ็บมากเลยค่ะ
แม่ครับ เมื่อไหร่พ่อจะมีเวลามาเล่นกับผมครับ
ช่วงนี้ พ่อเขางานยุ่งอะลูก ไว้ พ่อเขาเคลียร์งานเสร็จเมื่อไหร่ พ่อจะมาเล่นกับลูกนะ
ครับแม่
ไป คุณทนายคะ ฉันต้องการหย่ากับสามีฉัน ฉันต้องทำยังไงบ้าง
อืม โอ้ย
แชมป์ทำไมคุณมาออฟฟิศแต่เช้าเลยล่ะคะ
เออพอดีว่าผม มีงานต้องเคลียร์ก็เลยรีบมาครับ อ่ะ
เดี๋ยวแป้งขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิแป้ง วันนี้ฉันทำขนมมา เธอช่วยชิมหน่อยสิว่าอร่อยไหม
นี่เดี๋ยวนี้คุณทำขนมเป็นแล้วเหรอ
อร่อยมากๆเลยนะคะ
อืม อร่อยมากเลย
ถ้าอร่อยก็กินเยอะๆสิ
นี่คุณ นี่มันหมายความว่าอะไรอ่ะ
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ฉันรู้เรื่องเลวๆของคุณหมดแล้ว คุณไม่เห็นแก่ฉันไม่พอ แต่คุณไม่เห็นแก่ลูกอีก แชมป์ เราหย่ากัน
แอน ผมผิดไปแล้วอ่ะเอ๊ะ ผมขอโอกาสอีกสักครั้งเถอะนะ
ฉันไม่ต้องการคำขอโทษ ฉันต้องการหย่า และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีก แป้ง ฉันผิดหวังในตัวเธอมากจริงๆ ฉันอุตส่าห์ไว้ใจ เอ็นดูเธอเหมือนน้องสาวแท้ๆคนหนึ่ง แต่ตอนนี้ ฉันไล่เธอออก ออกไปได้แล้ว ออกไปสิ